โอเคครับสวัสดีครับผมในเกม Terraria นะครับ Terraria Tip นะวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการสร้างบ้านต้นไม้นะครับ ก็ ถือเป็นคลิปที่อาจจะยาวหน่อยนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ย ให้คุณเดี๋ยว ให้คุณเดินมานะจากจากจุด spawn ของคุณนะครับ หาบ้านต้นไม้ก่อนนะครับ เพราะว่าบ้านต้นไม้นี้มันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย แต่นี้บ้านต้นไม้อันนี้มันไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ ก็ช่างมันนะครับ ลำดับที่สองครับ ให้คุณลงไปเคลียร์ด้านล่างครับ หมายถึงปักไฟด้านล่างให้มันสว่างให้หมดนะครับ ส่วนห้องนี้ก็ให้ เอ็น พี ซี อยู่ไปหนึ่งตัวนะครับ และพอและคุณก็ต้องขึ้นมาข้างบนให้ได้ครับ ข้างบนสุดเนี่ยครับ พอขึ้นมาข้างบนสุดได้แล้วเนี่ย คุณก็เอา เอ่อ ที่ขุดนะครับ ขุดให้มันเป็นโพรงๆอย่างนี้ครับ โพรงใหญ่ๆเลยนะครับ เออ เป็นโพรงๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องบ้าน เอ็น พี ซี ถ้าจะเอามามาใกล้ๆแถวนี้ก็เดี๋ยวอธิบายทีหลังไอ้ตัวอะไรกัดวะ ไอ้ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรเออหนึ่งที นี่ครับพอขุดเป็นโพรงนะครับ ก็สามารถเอาของมาวางได้ อาจจะวางข้างนอกไว้ก็ได้นะครับ นี่ นะแบบนี้นะครับ ส่วนแพลตฟอร์มนะวางไว้นะครับเอาไว้ขึ้นลงครับโดดขึ้นลงนะครับ แล้วก็ให้ craft ของนะเอามาวางได้เลยนะครับ วางในบ้านเลยครับ แล้วแต่นะครับ ว่าคุณจะวางไว้ที่ไหนนะครับ เอ้ยวางผิดวางผิด no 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 อ่ะมีหีบเป็นด้วยว่ะโอ้ตัว โอ้โอ้โอ้ใครตีใครตีหนึ่งทีบายบ๊ายบาย อ่าเดี๋ยวแล้วก็ทำแพลตฟอร์มไว้นะแบบนี้นะครับ มันจะได้เป็นการแบ่งชั้นนะ ข้างบนอาจจะเอาเตียงวางแล้วก็นอน set spawn ได้นะครับ อันนี้ผมยังไม่มีเตียงนะครับ ก็ต้องเสียเวลาเดินมานะครับการ ชิป พอคุณวางของเสร็จนะครับก็ เออเอาพื้นหลังวางได้เลยนะครับ แต่ ผมขอแนะนำนะครับ สิ่งที่ทุกคนสมควรมีนะครับ คือนี่ครับ นี่ เออชื่อว่าอะไรวะ อยู่ไหนอยู่ไหน Living Room นะ อ่านถูกป่าวะครับเพราะมันสามารถทำของเกี่ยวกับ Living Wood ได้ทุกอย่างนะครับ ก็ craft เป็น Living Wall นะครับ แล้วก็เอาไปวางแปะๆได้เลยครับ อันนี้แม่ผมไม่พอนะ เดี๋ยวต้องไปตัดไม้เพิ่มนะครับ การขึ้นนี่มันก็ยากเย็นเหลือเกิน ทำไมอ่ะ แต่ว่าผมขอบอกนะครับว่าไม้ที่จะใช้กับไอ การ craft Living Wood พวกนี้ได้นะครับ จะต้องเป็นไม้ธรรมดาเท่านั้นนะครับ ใช้ไม้ jungle พวกนี้ไม่ได้นะครับ ต้องไปหาไม้จากเขตธรรมดานะครับ เนี่ยคือไม้แบบนี้นะครับใช้ได้นะครับ แต่ไม้แบบพวก jungle ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับ กำลังผูกโบนี่หว่า อืม ต้องโดนซะแล้ว ต้องโดนซะแล้ว นำไม้ธรรมดานะมา craft นั้นนี่อย่างที่เห็นนะสามารถ craft เป็นของ Living Wood ได้เยอะไปหมดเลยนะครับ แต่สมควรจะ craft wall พวกนี้ก่อนให้เสร็จนะครับ เพราะว่าเราต้องวางพื้นหลังก่อนนะครับ นั่นคือประเด็นสำคัญนะครับ ทำไมมันมืดอย่างนี้ อื่นนะครับก็สมควรทำการปักไฟให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ถือเป็นขั้นตอนที่เกือบสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับบ้านต้นไม้นะครับ ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็ค้าเป็นพวก lantern นะครับเอามาแปะคุมไฟนะอย่างนี้นะครับ Star in a bottle นะครับ นี่อย่างนี้ถึงจะสวยนะครับ แล้วก็ให้วางพื้นหลังไปเลยครับ เดี๋ยวพอเรื่อง เอ็น พี ซี นะครับถ้าเกิดว่าอยากให้ เอ็น พี ซี มันอยู่ด้วยเยอะๆนี่จะทำยังไงเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีนะครับพอวางพื้นหลังเสร็จนะครับแล้ววันนี้ผมก็จะ skip ไปเลยแล้วกันนะครับเพราะมันจะเป็นเวลาที่นานมากนะครับกว่าจะวางเสร็จนะครับ ชิบหายวางไม่หมดเลยเนี่ยเดี๋ยวไปเอาไม้ใหม่ โอ้โอ้โอ้กว่าจะเอาไม้ทีนึงโอ้ยลำบากมากอืมสาดเข้าไปเนี่ย โอ้โหนี่มันซอมบี้เซนตาคลอสขอบใจสำหรับของขวัญ โอ้ซอมบี้มีของขวัญด้วยสุดยอด thank you เฉยๆอะไรอะยำอร่อย ทำไมมันขึ้นยากอย่างนี้เออขึ้นได้สักที โอเคครับมาก็ครับเพิ่มมันเรียบร้อยแล้วนะมาวันนี้ได้มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะนี่ใส่ได้โอ้โหก็เป็นอันนี้เลยคนป่า โอ้เขาของ silver ได้ด้วยโอ้โหเพิ่งรู้เนี่ย สุดยอดนะไม่ทิ้งมาครับ ก็ทำให้คุณวางบล็อกต่อไปเลยนะครับ พอวางเสร็จแล้วนะครับก็ เดี๋ยวค่อยบอกขั้นตอนต่อไปแล้วกันนะครับ อ่ะคงจะถ่ายตอนวางนั่นแหละเพราะมันคงไม่อีกแป๊บเดียวก็คงจะจบแล้วล่ะ สำหรับการทำบ้านต้นไม้นี้ถ้าเกิดว่าเล่นแบบไม่ตัดคลิปเหมือนผมนะนะครับถ้าผมไม่ตัดคลิปเนี่ยน่าจะใช้เวลาสัก เอ่อ สัก สามสิบนาทีได้นะครับถ้าเกิดว่าต้นเล็กๆนะอันนี้คือต้นเล็กนะครับถ้าต้นใหญ่ๆนี่ก็ อาจจะสี่สิบนาทีเลยก็ได้นะเพราะกว่าจะไปหาไม้อีกนะมันเสียเวลานะ จะฮึบจะฮึบวางวางวาง จะฮึบวาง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  จะฮึบ แล้วก็นี่คือข้อดีสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับสามารถเอา กำแพงที่เหลือนะฮะมาคราฟเป็นบล็อกคืนได้นะครับสุดยอดมากเลยนะครับ สมชายสมชายเลยเนี่ย แต่สำหรับ living living wood wall นี่จะ craft คืนได้หรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองทำดูหน่อยดิ เฮ้ยโยตะลง น่าทำคืนได้ครับ ก็ค้าคือเป็นบล็อกได้นะครับก็เป็นข้อดีเหมือนกันนะครับเนี่ย จะได้ไม่เปลืองบล็อกนะครับ โอเคครับขั้นตอนต่อไปนะถ้าเกิดว่า คุณอยากให้มี เอ็น พี ซี มาอยู่ด้วยหลายๆคนนะครับ ก็ให้ทำอย่างนี้ครับ คือคุณจะเห็นนะครับว่าตรงนี้อ่ะมันโล่งๆนะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับถ้าดูในแมปเนี่ยมันจะเป็นโพรงไม้ที่ยื่นๆออกมาใช่ไหมครับให้คุณทำให้มันเรียบครับก่อนอื่นนะ ให้มันเรียบๆก่อนครับ สมมติว่าถ้าเกิดว่าคุณทำเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ทำการ เอ่อสร้างบ้านไว้เลยนะครับสร้างบ้านไปนะครับ คือ เอ็น พี ซี เนี่ยเวลามีบ้านอยู่มันก็จะอยู่ทางนั้นแหละครับว่าจะเป็นบ้านลอยฟ้าแล้วก็ตามนะมันอยู่ทางนั้นนะครับขอให้มีบ้านอยู่ก็พอนะครับแล้วเราก็สร้างบ้านไปตรงนี้เลยครับ วิวสวยด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะสคริปต์ตอนสร้างบ้านแล้วกัน ออกค้างคาวกัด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 โอ๊ยค้างคาวกัด อืมหนึ่ง นี่มันมันอยู่ในบ้านดูได้ไงวะเนี่ย ไปออกไป โอเคครับพอคุณสร้างบ้านนะถ้าคุณมี เอ็น พี ซี อยู่แล้วก็สามารถย้าย เอ็น พี ซี มาอยู่ด้วยกันกับเราได้ทันทีเลยนะครับอย่างนี้นะครับ ถ้าคุณอยากได้บ้านเพิ่มแล้วก็นะไปเลยนะรำคาญค้างคาวแบบ หลบหลบหลบหาที่กำบัง ถ้าคุณอยากได้ บ้านเพิ่มนะครับคุณก็อาจจะสร้างบ้านเป็นโพรงๆนะครับเหมือนห้องนี้นะครับแบบสร้างเป็นโพรงนะสมมติอ่ะตรงนี้เป็นที่ว่างใช่ไหมครับก็สร้างห้องออกไปเป็นโพรงนะครับปึ๊บปึ๊บเสร็จนะครับ อีกหลังนึงก็สร้างตรงนี้ก็ได้นะครับปึ๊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 บเสร็จนะครับแต่ผมไม่อยากสร้างนะครับเพราะมันเสียเวลามากนะครับนี่ก็เจ็ดนาทีแล้วนะครับ แถมมันนานด้วยนะครับแล้วผมก็จะมาบอกข้อดีข้อเสียของบ้านต้นไม้ครับข้อดีของบ้านต้นไม้คือ คนจะปลอดภัยจากพวก monster ที่เดินดินนะครับ นะหมายถึงพวกซอมบี้นะเพราะมันปีนขึ้นมาไม่ได้นะครับ ส่วนข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือมันเชื่อมกับเมืองครับ นี่ครับมันเชื่อมกับเมืองครับคุณก็สามารถมาลงดงลงดันได้ข้างล่างต้นหน้าต้นไม้ไปเลยครับสุดๆนี่เลยครับ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อเรียกว่ายังไงดีอะ คือมันได้มาตรฐานความสวยงามอะครับ คือมันสวยดีนะครับถ้าเกิดว่าคุณแบบตกแต่งเก่งนะครับ แต่สร้างพวกเป็นพวกที่เล่นเทอเรียและสร้างของเก่งอะแต่ผมอย่างที่ผมบอกนะ ผมสร้างไม่เก่งไงเออสร้างของไม่เก่งนะแต่อยากแต่อยากบอกให้ทุกคนรู้นะว่าบ้านต้นไม้มันก็ทำได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับ โอ้โหนี่ใช้เวลาสร้างสามวันในเกมเลยนะถือว่าใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ส่วนข้อเสียของบ้านต้นไม้นี่คือหนึ่งนะเปลืองทรัพยากรครับ เพราะว่ากว่าเราจะสร้างพวกบ้านต้นไม้กว่าจะขึ้นไปข้างบนได้เนี่ยมันต้องตายหลายรอบนะครับแถมเวลาเราตายเนี่ยถ้าเราไม่มี เออที่นอนนะไว้เป็น set spawn นะก็จบให้นะครับ และข้อเสียของบ้านต้นไม้อีกข้อนึงก็คือ ต้องศัตรูที่เราต้องเผชิญคือไอ้พวก monster ที่บินได้นะครับอย่างเช่นค้างคาว Demon Demon Eye พวกนี้นะครับเพราะมันสามารถบินขึ้นมาหาเราได้นะครับ แต่มันก็ดีกว่าที่เราจะโดนซอมบี้กัดอยู่ข้างล่างนะครับ โอเคครับเออพี่ก็ขอจบไปก่อนนะครับกับเกม Terraria วิธีสร้างบ้านต้นไม้นะครับอ้าวมี เอ บี ซี มาอยู่อีกคนแล้วเหรอ เอ บี ซี ใครวะ อ๋อนางพยาบาล โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับชอบคลิปผมกดไลค์ subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ